รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ทันกลโกงครับ รายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทัน วันนี้คุณอยู่กับผมท็อปชลทิศนะครับ ต้องบอกว่าสังคมตอนนี้เนี่ยแตกต่างจากสมัยก่อนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเป็นคุณพ่อไปทำงานเสร็จแล้วคุณแม่ก็คอยทำงานบ้าน แล้วก็เลี้ยงดูลูกอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปทำงานเพียงแค่คนเดียวในครอบครัวอาจจะไม่พอแล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องออกไปทำงานกันทั้งสองคนนะครับ แล้วใครจะเป็นคนเลี้ยงดูลูกล่ะ ก็อาจจะเป็นหน้าที่ของพี่เลี้ยงใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าพี่เลี้ยงที่เราจ้างมาเนี่ยเขาจะดูแลลูกของเราดีแค่ไหน เห็นตามหนังสือพิมพ์อยู่บ้างอยู่เหมือนกันนะครับ ข่าวเกี่ยวกับพี่เลี้ยงทำร้ายเด็กหรือว่าการลักพาตัวเด็กไปเรียกเงิน รู้ทันกลโกงวันนี้ครับ เราจะไปตามติดกลโกง มิจฉาชีพในคราบพี่เลี้ยงเด็กภัยใกล้ตัวที่คุณต้องรู้ครับ
การเลี้ยงดูบุตรหลานในสังคมเมืองเป็นปัญหาใหญ่ของพ่อแม่ในยุคนี้ อีกทั้งพ่อแม่หลายคนประเมินความสำคัญของพี่เลี้ยงเด็กต่ำเกินไป โดยที่อาจจะคิดเพียงว่ามีใครสักคนมาดูแลบุตรหลาน เรื่องการกิน การอยู่ การหลับนอนก็พอ จริงๆแล้ว บทบาทของพี่เลี้ยงเด็กมีความสำคัญไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าการเลี้ยงดูโดยพ่อแม่ เพราะพี่เลี้ยงเด็กต้องให้ความรัก ความอบอุ่น ความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย สร้างความผูกพันที่มั่นคงกับเด็ก สามารถสื่อสารรับรู้อารมณ์ ความต้องการของเด็ก และตอบสนองได้ถูกต้อง ด้วยความที่พ่อแม่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของลูก และเพียงแค่จะหาพี่เลี้ยงจากที่ไหนก็ได้ มาดูแลบุตรหลานของตน จึงขาดความยั้งคิดในการคัดเลือก ผู้ที่จะมาเป็นพี่เลี้ยงของบุตรหลาน ผลที่ตามมาอาจเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้น พี่เลี้ยงที่ไม่ได้มาตรฐาน หรือมิจฉาชีพที่อาศัยแฝงตัวเข้ามาในคราบของพี่เลี้ยงเด็กที่แสนใจดี ที่มีท่าทีที่โอบอ้อมอารี รักเด็ก แต่สุดท้ายกลับเข้ามาดูลาดเลาภายในบ้าน ขโมยของ และที่ร้ายแรง คือการลักพาตัวเด็กไปนั่นเอง ปัจจุบันสถานที่บริการจัดหาพี่เลี้ยงเด็กก็มีอยู่มากมายในสังคม โดยการตกลงค่าตัวเป็นเงินเดือน แต่ยังมีพ่อแม่อีกบางกลุ่ม มักจะใช้ช่องทางในการหาพี่เลี้ยงเด็กที่เป็นชาวต่างด้าว และชาวต่างด้าวที่ว่านี้ก็มีทั้งขึ้นทะเบียนอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนจากปากต่อปาก ด้วยสังคมในตอนนี้ที่มีค่าครองชีพสูงขึ้นอยู่เรื่อยๆ การที่จะหาพี่เลี้ยงสักคนที่มีราคาค่าตัวไม่สูงมากก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่พ่อแม่ส่วนใหญ่ชอบและสนใจ โดยไม่รู้เลยว่าชาวต่างด้าวที่จะนำมาเป็นพี่เลี้ยงเหล่านั้นมีพื้นฐานเป็นอย่างไร ไว้ใจได้แค่ไหน
ระหว่างพี่เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านกับอยู่ที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ที่สถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยการทำงานจะอยู่กันเป็นทีม แบ่งแยกหน้าที่กันชัดเจนว่าคนไหนมีหน้าที่สอน คนไหนมีหน้าที่ดูแลเด็กรับประทานอาหารช่วงอาบน้ำแบ่งงานกันทำแล้วถ้าช่วงไหนที่เด็กบางคนอาจจะงอแงบ้าง ช่วงไหนที่เขาป่วยเขาไม่สบายเขางอแงกว่าปกติเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ก็จะมีคนมาช่วยแบ่งเบา คนนึงเครียดอีกคนนึงก็สลับเข้ามาแทน แต่ขณะพี่เลี้ยงที่อยู่ตามบ้านเขาอาจจะต้องอยู่กับเด็กที่ที่อารมณ์ไม่ได้ตลอดเวลา ก็ คนที่ดูแลก็จะเครียดตาม เด็กอาจจะไม่ยอมนอนอาจจะอาละวาดอาจจะงอแงมากกว่าปกติ ตรงนี้แหละค่ะเป็นจุดที่ทำให้เขาพออารมณ์ไม่ได้เขาอาจจะไปลงกับเด็ก
จากหลายๆข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือโทรทัศน์มักจะพบข่าวเด็กถูกลักพาตัวอยู่บ่อยๆด้วยตัวของมิจฉาชีพเองจะแฝงมาในคราบของพี่เลี้ยงเด็ก หรือรถตู้จับเด็ก หรือแม้กระทั่งปลอมตัวเป็นพระชวนเด็กไปเป็นลูกศิษย์ จุดประสงค์ล้วนแล้วเพื่อลักพาตัวเด็กทั้งนั้นและนำไปสู่การค้ามนุษย์ต่อไป
เบื้องต้นเลยเวลาที่ขาดพนักงานต้องการพนักงานก็อันดับแรกถามจากพนักงานด้วยกันว่ามีญาติหรือมีคนรู้จักบ้างไหมที่จะแนะนำกันมา อันที่สองก็คืออาจจะต้องถามจากผู้ปกครองเองว่ามีรู้จักใครที่น่าจะอยากทำงานดูแลเด็กบ้าง แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือติดประกาศค่ะ อาจจะติดป้ายหน้าบ้านหรือตามถนนเนี่ยแหละค่ะ แต่ในนั้นก็จะระบุคุณสมบัติชัดเจน พอเขามาสมัครเขาก็ต้องกรอกรายละเอียดข้อมูลส่วนตัวของเขา อันนี้ก็คือเผื่อป้องกันปัญหาที่จะเกิดในอนาคตสามารถตามตัวได้
หากแต่จะหาพี่เลี้ยงสักคนที่เราไม่ได้สนใจถึงความเป็นมาของเขาเลยสักนิด ผลที่ตามมามันอาจจะเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตของคุณก็ได้ หรือแม้กระทั่งการดูแลของตัวคุณเองที่ไม่ใส่ใจหรือไม่ทั่วถึงปล่อยปละละเลยปล่อยให้เด็กอยู่คลาดสายตาก็อาจจะเป็นช่องทางให้เด็กถูกลักพาตัวก็เป็นไปได้อีกเช่นกันและนำไปสู่วงจรการค้ามนุษย์อย่างถาวร
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
คงช้าไปแล้วที่จะถามว่า มีกี่วิธีที่จะช่วยลดโลกร้อน แต่ควรถามว่าคุณได้เริ่มทำอะไรบ้างแล้วหรือยัง
พบกับข่าวนิติบัญญัติแน่นทุกวาระการประชุมสภา ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงรัฐสภา เจาะลึกทุกประเด็นร้อน หนึ่งเดียวของข่าวนิติบัญญัติ สถานีโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัลช่องสิบ สื่อสาธารณะนิติบัญญัติของประชาชน
ด้วยสังคมที่เป็นตอนนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องออกไปทำงานแล้วก็ให้พี่เลี้ยงเนี่ยคอยดูแลลูกอยู่ที่บ้านนะครับก็เลยเป็นช่องทางให้หลายคนเนี่ยมาเอาเปรียบตรงนี้อาจจะปลอมตัวเป็นพี่เลี้ยงหรือว่าอาจจะเป็นพี่เลี้ยงจริงๆแล้วก็มาขโมยของมาลักพาตัวมาเอาผลประโยชน์จากครอบครัวของเรานะครับวันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเราแล้วด้วยครับกับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเลี้ยงเด็กด้วย
อ่าครับครับ แม่ฟังดูแล้วน่าภูมิใจนะ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเลี้ยงเด็ก ไม่รู้เด็กยังไงนะแต่แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอ่าวันนี้เราจะตีแผ่ให้ฟัง
แซวเลย เอ่ออ่ะ เอางี้เรื่องของการจ้างพี่เลี้ยงเด็กเนี่ยอาจารย์คิดว่าเราควรจะมีการระมัดระวังยังไงบ้างครับ
ครับ คือจริงๆ อย่างแรกก่อนเลยนะ อันนี้พูดแล้วไม่ใช่ว่าสักแต่พูดนะ เบื้องต้นความระวังต้องระวังที่ตัวเราก่อน คือเรายอมรับท่านผู้ชมในสังคมเมืองปัจจุบันนี้เนี่ยความรีบเร่งต่างๆมันค่อนข้างจะมีมาก ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราเราทำงานกันเนี่ยก็จะอาศัยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ คือเข้ามาดูแลหลานให้เรามาดูแลลูกให้เรา แต่ปัจจุบันนี้มันก็กลายว่าต่างฝ่ายต่างทำงานกันไป มันก็เลยไม่สามารถที่จะดูแลกันได้
เหมือนเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้นจากเมื่อก่อนที่เป็นครอบครัวใหญ่ก็แบ่งกันดูแลได้
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ เดี๋ยวนี้ก็ยิ่งเดียวหนักไปอีกนะครับ ก็ สังคมปัจจุบันนี้คอนโดมีมากขึ้นนะครับ ก็แต่งงานเสร็จแล้วก็แยกมาอยู่คอนโดนะครับ พอมีกำลังซื้อ พอแต่งงานเสร็จแล้วก็ต้องมีทายาทก็คือมีลูกมีบุตรหลานขึ้นมาเนี่ยมันก็กลายว่ามันไม่มีใครจะดูแล ปรากฏว่าระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่ไปทำงานเนี่ย
อืม
ก็เลยเอาความสะดวกตามวิถีของสังคมเมืองก็คือพาลูกไปที่เนอร์เซอรี่หรือไปที่สถานรับเลี้ยงเด็ก
อืม คือเขาต้องมีการรองรับที่ถูกต้องตามกฎหมาย ยังไงบ้างครับ
ใช่ครับคือแต่ก่อนเราไม่เคยเราไม่เคยรู้กันมาว่าไอ้เนอร์เซอรี่ที่เราพูดถึงหรือสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยมันจะต้องทำอะไรยังไงบ้างการจะทำสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยเปรียบเสมือนการตั้งโรงเรียนเพราะนั้นคุณต้องได้รับอนุญาตกระบวนการอนุญาตในทางกฎหมายเป็นกระบวนการตรวจสอบเบื้องต้นซะก่อนว่าคุณนั้นสามารถที่จะดำเนินการกิจการเช่นนั้นได้หรือไม่ ในการจัดสถานรับเลี้ยงเด็กเนี่ยจะต้องบอกว่าหนึ่งจะต้องมีผู้เลี้ยงนะครับสองจะต้องมีคนทำความสะอาดสามจะต้องมีคนทำอาหารเพราะฉะนั้นคนทำอาหารคนเลี้ยงเด็กคนทำความสะอาดเหล่านี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นคนที่เราไปจ้างกันอย่างที่เราเห็นกันนะแต่จะต้องเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถและในกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยได้ระบุลงไปรายละเอียดถึงขนาดว่าคนรับเลี้ยงเด็กนั้นจะต้องได้รับการอบรมหรือผ่านหลักสูตรการอบรมของกระทรวงกำหนดหรือหลักสูตรที่ได้รับการรับรองโดยกระทรวงอ่ะอย่างเงี้ยมันเป็นมาตรฐานความปลอดภัยในการใช้บริการอย่างหนึ่งนะครับ
อืม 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 นะฮะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีหลายบ้านอย่างที่บอกแหละ
อืม
คือเป็นครอบครัวเดี่ยวแล้วคือก็อยากจะเลี้ยงลูกที่บ้าน
อืม อืม
อยากจะหาพี่เลี้ยงมาคอยดูแลที่บ้านระหว่างที่เราออกไปทำงาน
อืม ครับ
แบบเนี้ยควรจะไปหาจากที่ไหน เพราะว่าที่รู้สึกอยู่ตอนนี้อะนะ ไม่ได้ไปหามาจากเนอร์เซอรี่หรือว่าสถานรับเลี้ยงเด็ก
อืม
คือก็จะหามาจากว่าอาจจะเป็นแรงงานที่เข้ามาทำงานในบ้านเรา
อ่า อ่าอ่า
แล้วก็แบบเฮ้ยทำงานดีอยู่กันมาเป็นสิบยี่สิบ
อืม
ปีไว้วางใจแล้ว ก็อาจจะให้แนะนำเป็นญาติหรือว่าเป็นเพื่อน
อืม อืม
มาทำงานที่บ้านอย่างเงี้ยซึ่งแบบนี้ก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ถูกต้องถูกไหม
อืม มันมันมันไม่ได้ถูกต้องในหลายๆส่วนเลย
เออ
อ่าไอไอส่วนของเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแต่ไอส่วนที่มันไม่ถูกต้องอย่างยิ่งก็คือว่าคุณประมาทซะแล้ว
อืม
นะครับอ่ามันมีหลายคนหลายครอบครัวปัจจุบันนี้นิยมกันอย่างนี้แหละอย่างที่คุณท็อปว่าเนี่ยแหละครับก็คือว่าเอ๊ะข้างบ้านเนี่ยมีน้องทำงานซึ่งมาจากประเทศเพื่อนบ้านใน เอ ซี เรานี่แหละแล้วทำงานดีก็เลยบอกว่าเอ๊ะเธอมีญาติไหมจะเอามาทำงานที่กรุงเทพไหมฉันจะดูแลให้อย่างนี้ก็ไปเอามาอย่างเนี้ยคุณประมาทแล้วเพราะอะไรครับหนึ่งคนที่จะมาดูแลลูกเราเนี่ยส่วนใหญ่ปัญหามันจะเกิดขึ้นอย่างนี้คุณท็อป ปัญหามันจะขึ้นกับเด็กสองวัย คือวัยที่ ยังเดินไม่ได้วัยที่ต่อแตะวัยที่ยังพูดจาไม่รู้เรื่องหรือวัยที่ยังไม่สามารถเข้าเนอร์เซอรี่ได้
อืม
เช่นหนึ่งขวบสองขวบอะไรเงี้ยนะที่อยู่บ้านกับวัยเหลือน้อยคือชนิดประเภทแบบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบอะที่ไม่สามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยวัยเด็กสองวัยนี่คือวัยต้นกับวัยหัวนะวัยท้ายเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเป็นวัยที่
อืม
ขอเอาคนเข้ามาดูแลเถอะแล้วก็จะไปเอาอย่างเงี้ยก็เราก็จะคุ้นเคยกันอย่างเงี้ยไปเอาแรงงานต่างด้าวเข้ามา
อืม
คุณรู้ไหมว่าเขาไม่มีความรู้เลยในการดูแลเด็กผมนึกบอกว่าวิธีการนะครับวันนี้เราเป็นรายการรู้ทันกลโกงต้องรู้ให้ทันก่อนว่าสิ่งที่จะไปหยิบจับมาใช้บริการนั้นเขามาจากไหนมีแหล่งที่มาหรือไม่นี่คือวิธีการแรกครับยังไม่ต้องไปพูดถึงกฎหมายหลายเทปเนี่ยเราพูดถึงกฎหมายมาก่อนแล้วสุดท้ายเราบอกว่าถ้าเกิดความเสียหายไปแจ้งความนะไปร้องทุกข์นะอย่างนี้ครับสำหรับเรื่องพี่เลี้ยงเด็กเป็นเรื่องของจิตใจอย่างแรกกลโกงอย่างแรกที่เราจะป้องกันได้คือดูที่ตัวคุณก่อนคุณอย่ามักง่าย
อืม อืม
ถ้าเมื่อไหร่คุณมักง่ายปั๊บมันเป็นช่องโหว่ขนาดใหญ่เรียกว่าเป็นประตูบานกว้างเลยแหละสำหรับมิจฉาชีพมันมีต่อมาจากนั้นคุณท็อปมิจฉาชีพอย่างที่ว่าคุณท็อปคิดว่ามีอะไรบ้าง
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพที่แอบแฝงเข้ามาในนามของความพี่เลี้ยงเด็ก
พี่เท่าที่ดูจากสถานการณ์ที่มีข่าวนะ
อืม
ก็จะมีเรื่องของการทุบตี
อืม อ่าอันนี้เห็นชัดๆครับ
ขโมยทรัพย์สิน ลักพาตัว
อ่า
หรือถึงขั้นเลวร้ายหนักอาจจะปลอมตัวเป็นพระ
อ๋อ
แล้วจูงเด็กไปนี่ก็เคยมีเหมือนกัน
อ่า อันนี้ก็เคยมีนี่เคยมีนะครับก็อย่างที่คุณท็อปพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นหมดแหละในสังคมไทยเราเนี่ยมันเกิดขึ้นมาทั้งหมดว่าจะปลอมตัวมาทำนู่นทำนี่และที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือว่าเจตนาของบุคคลเหล่านั้นเขาไม่ได้ประสงค์ที่จะเข้ามาดูแลเด็กหรืออ่าผู้เฒ่าผู้แก่หรือคนชราของเราแต่เขาต้องการที่เข้ามาสอดส่อง
เออ
คือมันเกิดอย่างนี้นะครับเราไปหยิบจับคนที่มาเป็นพี่เลี้ยงเด็กโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปถามว่าพี่เลี้ยงเด็กคนนี้เป็นพี่เลี้ยงเด็กจริงๆไหมจริง
อืม
แต่ปัญหาที่มันตามมาก็คือว่าเขามีคนข้างนอกเข้ามา ขโมยของเราไปไม่รู้ตัวอันนี้ยังดีนะทำเรื่องของวัตถุคือขโมยของหาใหม่ได้
อืม ครับ
แต่ทำกับลูกเราสิโอ้จะยังไงมันเกิดเรื่องขึ้นเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำร้ายร่างกาย ไอ้ทำร้ายร่างกายก็ส่วนหนึ่งแหละเสียใจอยู่แล้วจนถึงเสียชีวิตก็มีคุณท็อปปัญหาของพี่เลี้ยงเด็กที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ยเคยจะออกมาตรการให้ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจควบคุมสัญญา โดยมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะครับเท่าที่ติดตามดูเนี่ยยังไม่มีประกาศของคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาออกมาแต่มันเป็นในเรื่องของอะไรครับมันเป็นเรื่องในการฉ้อโกงหรือมันในเรื่องของการโกงกันด้วยหลักของสัญญาทางแพ่ง ประเด็นที่เขามาหลอกเราโดยที่ไม่ได้ไปมองในเรื่องของว่าหลอกแล้วไปเป็นมิจฉาชีพขโมยของหรือทำให้ลูกเราอ่าเป็นอันตรายกับลูกเรานะเขาจะหลอกด้วยการให้เราวางเงินมัดจำพอวางเงินมัดจำไปเสร็จปั๊บเนี่ย
อืม
เขาก็ส่งคนมาเป็นพี่เลี้ยงมาเหมือนกันแต่เป็นพี่เลี้ยงวิ่งรอบเหมือนนักร้องคาเฟ่นี้เสร็จปั๊บไปคาเฟ่นู้นไปคาเฟ่นู้นแต่ละคาเฟ่ก็บอกว่านักร้องดังแต่ปรากฏว่าก็ดังทุกคาเฟ่แต่ร้องเพลงเดียวอันนี้เหมือนกันมาเจ็ดวัน
อืม
แล้วบอกว่าไม่สามารถที่จะอยู่ทำงานกับบ้านหลังนี้ได้เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ให้เกียรติ กับพี่เลี้ยงเด็กมีพฤติกรรมในการคุกคามมีลักษณะของการข่มขู่ขอย้าย เจ้าของ สถานที่หรือสถานรับเลี้ยงเด็กก็จะทำการขอให้ย้ายเพราะอะไรเพราะสัญญามันเปิดช่องเอาไว้ท่านไปอ่านดีๆนะวันนี้เสียดายว่าไม่ได้ติดสัญญามาไม่งั้นจะชูให้ดูเลยตรงนี้มันไปเปิดช่องให้กับผู้ประกอบการนั้นเขาสามารถเปลี่ยน เอาคนไปเรื่อยท่านท่านจ้างเขา เก้าพัน บาท หมื่น บาทต่อเดือนนะแต่ว่าวิธีการทำงานเขามันเป็นอย่างเงี้ย
อืมอันนี้เดี๋ยวนะอันนี้คือหมายความว่าเป็นจากสถานรับเลี้ยงเด็กที่ติดต่อมาไม่ใช่ว่าเป็นจากแรงงานต่างด้าว
อ่านี่จากสถานรับเลี้ยงเด็กเลยจากบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดต่างๆนี่แหละ
วิธีการโกงคือจ้างมาบอกว่าทำสัญญาวางมัดจำล่วงหน้า
อืม อืม
ห้าพัน หมื่นหนึ่ง
อืม
เสร็จแล้วก็ต้องดูงานไปก่อนสักประมาณหนึ่งเดือนปรากฏว่าเจ็ดวันบอกไม่ไหวแล้วที่นี่ไม่ให้เกียรติเราเลยเราขอออกและยึดเงินมัดจำอันนี้คือวิธีการโกงถูกต้องไหมครับ
อืม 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 อันนี้วิธีการโกงวิธีการหนึ่ง
อ่า
นะครับและมันเป็นปัญหาอย่างมากในยุคปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรมันมีการเปลี่ยนเปลี่ยนหมุนไปเรื่อยๆคุณท็อปถ้าคุณท็อปมีครอบครัวมีมีลูกมีลูกชายลูกสาวสุดแล้วแต่เราก็ต้องหวังว่าอยากจะมีคนดูแลตลอดถ้าเราพูดในเรื่องของการจ้างงานมันก็ถือว่างานไม่ต่อเนื่องมันก็เป็นการเริ่มงานใหม่ๆเพราะว่ามาปั๊บเนี่ยต่อให้คุณจบหลักสูตรมาก็ตามแต่เถอะแต่การเริ่มงานกับเด็กแต่ละคนการทำงานกับคนมันไม่เหมือนกันบอกว่าทุ่มหนึ่งต้องอาบน้ำเด็กบางคนยังงอแงเอ๊ะคุณจะมีวิธีการยังไงในการ
อืม
ดูแลเด็กให้เด็กได้เดินไปอาบน้ำไม่ใช่ตบตีอะไรเงี้ยมันเป็นการเริ่มต้นที่ไปใหม่เรื่อยๆมันเลยทำให้มีความรู้สึกว่า
อืม
ไม่ไหวละ
อืม
ขอยกเลิกสัญญา
อันนี้คือเป็นกลโกงของสัญญาเรื่องของความระมัดระวังความรอบคอบ
ใช่ อืม
แล้วทีนี้กลับไปเรื่องที่หลายๆครอบครัวเป็นคือก็จ้างมาแบบว่าไม่ได้มีการทำสัญญาจากเนอร์เซอรี่หรือว่าถูกต้องตามกฎหมายเป็นแรงงานที่
อืม อืม
รู้จักกันเป็นญาติกันของคนที่ทำงานอยู่ที่บ้านใกล้ๆหรือบ้านญาติอยู่ก่อนแล้ว
อืม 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 อืม
จ้างมาทำงานแบบนี้ก็ผิดกฎหมาย
ผิดกฎหมายแน่นอนครับคือแรงงานต่างด้าวในกฎหมายอนุญาตทำงานได้เป็นบางอย่างบางอย่างไม่สามารถทำงานได้โอเคละการดูแลหรือการทำงานบ้านเป็นช่องทางหนึ่งที่ แรงงานต่างด้าวสามารถทำได้แต่กระบวนการก่อนจะเข้ามาทำงานนั้นเนี่ยจะต้องไปจดแจ้งเป็นแรงงานต่างด้าวที่ถูกต้องตามกฎหมายซะก่อนแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่
อืม
มันก็กลายเป็นว่า อย่างที่บอกข้างบ้านนะครับมาทำงานแล้วก็ไปติดต่อกันมาเอาข้างบ้านอยากจะได้ก็ส่งกันมาบางคนมาทำงานน่ะ ญาติผมเองนี่แหละมาทำงานเนี่ยได้ที่กว่า แล้วก็หายไปเลย
อืม
หายไปพร้อมกับกระเป๋าหนึ่งใบแล้วก็บอกว่า มีขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็หายไป
อืม
พวกนี้เนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรพอมันเกิดปัญหากับเราขึ้นมาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะติดตามได้ว่าเขาอยู่ไหนทำอะไรยังไงคือความเสียหายอย่างแม้กระทั่งอ่ะผมบอกว่ามันฟ้องได้ฟ้องได้แต่คนพวกนี้มันฟ้องไม่ได้นะ
อืม ก็เรียกง่ายๆก็เหมือนเราซื้อของผิดกฎหมายมาครับเราโดนเขาโกง
อืม อืม
เราไม่สามารถไปแจ้งตำรวจได้ว่า ว่าเขาโกงเราก็เราซื้อของผิดกฎหมายมานี่นะ
ใช่ ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นหรือไปแจ้งเนี่ยตำรวจก็ไม่รู้จะไปตามจับที่ไหนเพราะ
อืม
ไม่มีแหล่งที่อยู่อย่างแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาเนี่ยเมื่อไปขึ้นทะเบียนเป็นแรงงานต่างด้าวแล้วเนี่ยจะระบุว่าใครเป็นนายจ้าง นายจ้างสถานที่ทำงานอยู่ที่ไหนแล้วตัวลูกจ้างที่ทำงานเป็นแรงงานต่างด้าวนั้นพักอยู่ที่ไหนทำงานประเภทอะไรอยู่ในเขตจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยมันรู้เลยชัดเจนเพราะฉะนั้นแรงงานต่างด้าวจะออกนอกเขตไม่ได้การออกนอกเขตต้องขออนุญาตออกนอกเขต
อืมแล้วอย่างงานที่เป็นการเลี้ยงเด็กนี่คือเขากำหนดว่าสามารถทำได้ไหมครับหรือว่าแค่เฉพาะงานที่
อืม ทำได้ทำได้
ทำได้ใช่ไหมครับ
ถือถือว่าเป็นเป็นงานบ้านเป็นงานดูแลบ้านเนี่ยกฎหมายอนุญาตให้ทำได้นะครับ
อืม
ก็การดูแลบ้านมันก็ตั้งแต่การทำความสะอาดบ้านการดูแลบ้านช่องแหละจนถึงดูผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านดูเราในบ้านอ่าครับ
อืม เลี้ยงเด็กเลี้ยงคนแก่ก็ได้หมดแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแรงงานที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
อืม
จะมีความซับซ้อนวุ่นวายอะไรมากกว่าบ้างครับเช่นผมเห็นว่าจะต้องมีการไปต่อพาสปอร์ตหรือว่า
อ่าแน่นอนแน่นอนคือพาสปอร์ตเป็นหนังสือเดินทางนะครับแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องพาสปอร์ตแต่มันเป็นในเรื่องของการใบอนุญาตให้ทำงานแรงงานต่างด้าวให้ทำงานนะครับไอ้ตรงนี้มันก็ว่าไปตามกฎเกณฑ์ของกระทรวงแรงงานในการที่จะ
อ่า อืม
นายจ้างพาแรงงานนี้ไปขึ้นทะเบียนนะครับก็มีอายุงานหนึ่งปีอ่ามีมีอายุใบอนุญาตหนึ่งปีก็ต่อไปนะครับตามหลักเกณฑ์ไอ้ตรงนี้นะผมไม่ค่อยห่วงครับ
อืม อืม ครับ
ผมถือว่าเจตนาสุจริตทั้งสองฝ่ายทั้งนายจ้างและลูกจ้างแต่ที่มันไม่สุจริตอย่างที่ว่าในกรณีของพี่เลี้ยงคือรับกันมาด้วยความที่เออทำงานดี
อืม
ท่านไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่เขาจะทำงานไม่ดีเพราะมันไม่มีเครื่องอะไรการันตีเพราะฉะนั้นก่อนที่ท่านจะเอาลูกหลานหรือแก้วตาดวงใจของท่านไปฝากให้ใครเลี้ยงผมว่าเดินตามรอยของกฎหมายซะก่อน
อืม อืม
ตรวจสอบซะก่อนว่าไอ้สถานที่เราจะไปติดต่อขอรับให้มีพี่เลี้ยงเด็กมาอยู่ที่บ้านเราหรือเราส่งลูกไปเลี้ยงเนี่ยที่ของเขาเนี่ยเขาได้รับอนุญาตหรือเปล่า
อืม อืม
ถ้าเขาได้รับอนุญาตมันก็เป็นความสบายใจได้ระดับหนึ่งนะ
ก็ไม่ใช่เพื่ออะไรหรอกครับ ก็เพื่อความปลอดภัย
ใช่
ในชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินแล้วก็คุณภาพชีวิตของทุกท่านที่
ครับ
อยากจะจ้างมีพี่เลี้ยงหรือว่ามีคนที่คอยทำงานในบ้านของเรานั่นเองนะครับ
อืม
เช่นเคยครับกับช่วงนี้ที่จะทำให้คุณรู้ทันก่อนโดนโกงกับช่วงรู้แล้วรอด เดี๋ยวกลับมาติดตามกันช่วงหน้าครับ
เกิดมาพึ่งกัน ผิวพรรณใช่แบ่งศักดิ์ศรีวันนี้เราอยู่คิดดูให้ดี ถึงจะจนจะมีอย่าไปสร้างเวรกรรม คืนทำชั่วไปอาจต้องใช้กรรมเวร
ความดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ต้องช่วยกันทำ สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน สนับสนุนคนไทยทำดี มีจริยธรรม
คนดีทำดีไม่ต้องคิด ความซื่อสัตย์เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของคนดี
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับจาก วี ที อาร์ ที่ได้ดูไปนั้น ถ้าถามว่าเป็นยังไงบ้างก็คงตอบได้ว่าก็น่าจะเสียใจนะครับเพราะว่าอะไรครับมันเกิดขึ้นกับลูกหลานเรามันเกิดขึ้นกับครอบครัวเราไม่ว่าจะเป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายลูกหลานลูกเด็กเล็กแดงได้รับผลกระทบหมดครับจากการในเรื่องของ จ้างพี่เลี้ยงเข้ามาเลี้ยงดูหรือดูแลผู้หลักผู้ใหญ่หรือเด็กในครัวเรือนของเราครับต้องจำเอาไว้ให้ดีครับท่านผู้ชมครับในเรื่องอย่างนี้เนี่ยสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเคยจะพยายามกำหนดให้ธุรกิจประเภทนี้เป็นธุรกิจควบคุมสัญญาให้มีอัตราโทษปรับและอัตราโทษจำคุกค่อนข้างสูงทีเดียวครับแต่นั่นก็อยู่ระหว่างในการดำเนินการของสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับกฎหมายก็ยังเอื้อมไปถึงครับเพราะกระบวนการเหล่านี้มันเป็นเรื่องข้อตกลงกันระหว่างบุคคลสองฝ่ายฝ่ายผู้ที่ให้สัญญาและฝ่ายผู้ที่รับสัญญา เพราะฉะนั้นครับเมื่อเอ่ยอย่างนี้แล้วท่านผู้ชมให้พึงสังวรนะครับว่ามันเป็นเรื่องของสิทธิในทางแพ่งอย่างที่เคยคุยกันมาแล้วครับในหลายๆครั้งว่าสิทธิในทางแพ่งมันจะแตกต่างกันในเรื่องของทางคดีอาญาตรงที่ว่าเมื่อมีการละเมิดสิทธิกันแล้วมันย่อมไม่มีผลในเรื่องของการจำคุกกักขังปรับริบทรัพย์หรือประหารชีวิตเพราะนั่นคืออัตราโทษจำคุกหรืออัตราโทษในทางอาญาที่กฎหมายอาญากำหนดเอาไว้แต่ในทางแพ่งเป็นในเรื่องของการเรียกร้องสิทธิที่เสียหายกลับคืนมาสิทธิที่ว่านั้นถ้าหากว่าไม่สามารถเรียกร้องกลับมาได้ก็ให้คิดคำนวณเป็นมูลค่าหรือเป็นสิทธิประโยชน์ก็ตอบแทนกันกลับมาอย่างนั้นครับแม้ว่าเรื่องพี่เลี้ยงจะเป็นในเรื่องของสิทธิในทางแพ่งเป็นเรื่องของสัญญาทางแพ่งที่ได้พูดกันไปแล้วครับว่าเมื่อเกิดความเสียหายความสูญหายต่างๆเข้ามาก็ต้องมีการเรียกร้องในทางแพ่งแต่นั่นครับถ้าหากพฤติกรรมประการหนึ่งประการใดนะครับไม่ว่าจะเป็นของผู้ประกอบการที่ส่งพี่เลี้ยงเข้ามาหรือตัวพี่เลี้ยงเองที่มีพฤติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใดเป็นลักษณะที่ขัดหรือฝ่าฝืนต่อกฎหมายอาญาก็ต้องรับโทษทางอาญานะครับอย่างเช่นบริษัท เจตนาที่จะหลอกคำว่าหลอกในทางกฎหมายอาญาเรียกว่าฉ้อโกงคือการปกปิดข้อความจริงหรือนะครับไม่แจ้งข้อความจริงให้ทราบแล้วได้ไปซึ่งทรัพย์สินของผู้ถูกหลอกอาจจะหมายความได้ว่า ไม่ได้นำผู้เลี้ยงหรือพี่เลี้ยงที่มีประสบการณ์และก็มาแอบอ้างว่ามีประสบการณ์เพียงหวังเอาแค่ค่าจ้างรายเดือนไม่กี่เดือนอย่างนั้นก็อาจจะเข้าข่ายได้ว่าผู้ประกอบการนั้นมีความผิดฐานฉ้อโกงซึ่งมีอัตราโทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทสำหรับพี่เลี้ยงก็เช่นเดียวกันครับหากมีพฤติกรรมอย่างหนึ่งอย่างใดที่เป็นผลกระทบต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพของเด็กก็ต้องรับโทษในทางอาญาเช่นเดียวกันครับอย่างเช่นครับ กลัวเด็กจะร้องไห้กลัวเด็กจะงอแงเป็นการรบกวนตัวเองหรืออาจจะบอกได้ว่านายจ้างอาจจะรำคาญหรือไม่เชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองก็เลยเอายานอนหลับให้เด็กทานแล้วปรากฏว่ายานอนหลับนั้นให้ทานเกินกว่าขนาดเด็กนั้นเสียชีวิตอย่างนี้นะครับก็อาจจะเข้าข่ายในลักษณะของการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยเจตนาหรือโดยการประมาททั้งหมดทั้งมวลครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมทางทางอาญาหรือว่าในเรื่องของสิทธิในทางแพ่งสิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้มากที่สุดก็คือสิทธิของเราและสิทธิของเขาไตร่ตรองให้ดีครับว่ามันสามารถที่จะควบคุมดูแลกันได้หรือไม่หากท่านไม่คำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ ท่านจะถูกหลอกครับ
คุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงต้องคัดกรองมาเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่าจะให้ใครมาดูแลลูกของเราแต่ว่าเราก็ไม่อาจรู้ได้ครับว่าก่อนหน้านี้เขาเพียงแค่ต้องการทำให้เราเชื่อใจเฉยๆแล้วพอเราเชื่อใจเขาแล้วเนี่ยเขาค่อยมาออกลายที่หลังหรือเปล่านะฮะก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วก็คนในบ้านของเราแหละที่จะคอยมาสอดส่องแล้วก็ดูแลนะครับเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของเราด้วยนะครับรายการรู้ทันกลโกงขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงในการตีแผ่ทุกกลโกงครับเพื่อให้คุณไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพอย่างรู้ทันวันนี้ต้องขอบคุณด้วยครับกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายของเรากับร้อยตรีพีรศักดิ์เตชะพิพิธมงคลแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการรู้ทันกลโกงรายการที่จะเปิดกลโกงให้คุณรู้ทันสวัสดีครับ